สวัสดีครับพวกเราโอสก็กลับมาครั้งกับคลิป Battle Vanguard นะครับ วันนี้ก็จะเป็น Ragnarok กับโรสไม่ใช่โรซาเลีย Hello World นะครับ
Hello Happy World
Hello Happy World เรียกย่อไงเรียกย่อ
เด็กย่อ โอ้โห
ก็มาดูกันว่า collabo ไหนมันจะแบบเจ๋งๆกว่ากัน นั่นเอง โอเค พร้อมแล้วก็เริ่มมาเลย Stand up Vanguard เฮ้ย ผู้ชนะที่แท้จริง ไลท์จัว คอ โดดโทเค็น
มานี่
นี่เป็นคอมโบคอมจอย
เอามาคำจอย
ลงเลสยาโซผ่านแล้ว
จัว ไลท์ หลังลงพลสุสุรุมากิโคโคโร
เย้ ชื่อเต็มด้วย
8,000โจมตีใส่ Vanguard เมื่อโจมตี hit มี
ไม่ป้องกัน
skill
ที่ทำอะไรได้
hit เปิด2เอา Hello Happy World ขึ้นมือไก่ใบหนึ่งใต้กอง
โอ้โห
ฮิตเป่า
คิดยากเลย เข้าเลย
เช็ค ไม่มี trigger
Critical Trigger
skill เปิด2
ต้องโชว์เปล่า
เอา เปิด2อันนี้ไม่ต้องโชว์แต่โชว์แค่ใบนี้
โอเค
ที่เหลือใต้กอง
โอเค
ผ่านแล้ว
แผ่นจัว ไล
คูเซต
ครูเซ ทำไงต่อดี ของคนนี้ skill soul blast โดดโทเค็น เม็ด
คิมคิม
จุ่มนม 9,000 ความหนึ่งขอแต่ trigger reset ยาโซจั่ว
trigger เดียวดับทั้งกระดาน
ใช่แล้ว
เอ้ยไม่ออก
เฮ้ยไม่ออก จั่ว เยี่ยม 13,000จบตีใส่ Vanguard
13,000ให้หมื่น
14,000จบตีใส่ Vanguard
เข้า
drive check Assassin
ไม่มี trigger
จบ turn
Stand and draw ride พายุรอยยิ้มสุรุมากิโคโคโร
เย้
skill เปิด7ใบ
มาเป็นไลน์ไลน์เลย
4 5 6 7หาโคโคโรเกต3ขึ้นมือ ซับไอ้เหี้ย
เปิดท่าสับกองไอ้เหี้ยนี่มันชนายเซล
คอมิเชล skill ของมิเชลข้อหนึ่งเปิดเพลงจากกอง
ต้องเปิดเพลงแล้วปะ
Insert มา
เพลงชื่ออะไร
เซคันโนบิโนบิเทเชอร์หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Worldwide Treasure ครับ
เสร็จมาเสร็จปุ๊บลิขสิทธิ์
รอยที่อะไรฮะ ลง60,000
มันจะเล่นกูแล้ว
กระทืบครับจังหวะนี้ 15,000 โจมตีใส่ Vanguard โจมตี hit มี skill อันนี้ทำผ้า Vanguard อีกฝั่งเป็นเกรด2หรือสูงกว่า แถวหน้าทุกใบจะบวก 5,000 แล้วก็ถ้า Hello Happy World ตีฮิตจะจั่ว1
อันนี้แค่ นี้ใช่ไหม
soul charge 1เป็นเธอละครั้ง
Hello Happy World ก็คือ 3 ตัวมีฮิตเทค
ถูก
ไม่กันเข้าเลย
เช็ค คี
โอ้โห
van พลังข้างนี้
อันมีเช็ค second check โอ้โห
21,000ครับโจมตีใส่ Vanguard
21,000 ของ
เดี๋ยวเมื่อกี้โจมตีฮิตโจหนึ่ง soul charge หนึ่ง
ใช่แล้ว
21,000โจมตีใส่ Vanguard
21,000อันนี้ไม่มี hit text แล้ว
ไม่มีแต่ฝั่งนี้มี
โอเคใครเท่าไหร่
ข้างนี้เหรอ 38,000 43,000
ไม่ป้องกัน critical trigger
skill ของคานอนขึ้นมือ soul charge หนึ่ง skill ของมิเชล soul blast ขึ้นมือไม่อยู่หรอก
Perfect guard
เฮ้ยโหผ่านแล้ว
Stand and draw เวลาแห่งการทลายสวรรค์มาถึงแล้วไล่
ทุยมาแล้ว
Assassin Sonic Bro Excel 2 จัวหนึ่งเรียบร้อย
เรียบร้อย
คอโซบาร์ทำโทเค็นแล้วก็บวก5,000สกิล บิด เอาเยโซหนึ่งแบบแปดท็อปโอ้โห ไม่มีไม่ได้
อุ้ยอะไรวะ
ฮิวทิกเกอร์ไอ้เหี้ย คอ14,000ความหนึ่งขอแต่ทิกเกอร์โจมตีใส่บันการ์ด
ไม่ให้อะไรทั้งนั้นนะโนกาดแล้วไม่เช็คคิดพลัง
โอ้โห ยัดตัว โอ้โห ยังไม่ดับ ยังไม่ดับ13ตีข้าง
มาที่ข้างให้เลย
โอ้ย
ทลายสวรรค์
เวลาแห่งการทลายสวรรค์กูสบาร์22
22 35,000 สองได้
สองไดเฟิร์สเช็ครอทิกเกอร์จวนก่อน
ตัวหนึ่งก่อน
จัวแบบนี้ พลังข้างเซคันเช็คว่าละ32,000
32,000
โจมตีใส่บรรการ
25,000ไม่ป้องกันเช็คไม่มี
จบเทิร์นแค่นี้
stand ก็ ride on stage ซูรุมากิโคโคโร
เย้
ฟอร์สวัน
โคตรหรูอ่ะ
แล้วกูลืมอะไรรู้ไหมกูเริ่มหลังใช่ไหม
อะไร แต่เต้น
ขอญาตเลย
ขออนุญาตเอาขึ้นไปเลย
skill ครับ
หยวนหยวน
search วิเชลจากกอง ปัก ตัดไหม
ไม่ตัด
ความหนึ่งเปิดเพลง
เสือเลยเว้ย
ตัดไหม
ตัด
คานอน แล้วก็ เขาลุ
กูตาย
เอาขึ้นมา 18,000โจมตีฮิตมี skill
พี่ทำอะไรได้ครับ
hit เปิด2เอาแฮร์ล็อกแฮปปี้บอลขึ้นมือ1ใบใต้
หมื่น แบงค์ย่อยด้วย
skill ของมิเชลโซบัสเอาขึ้นมือ เอาลูตี18,000
คิดเทคปะ
ไม่เฮดไม่มีเทค
18,000เหรอ
ใช่แล้ว
อย่างนี้โดดมาบวกพลังปะ
ถูกต้อง
ยัดไป ป้องกัน
skill ขึ้นมือ soul charge หนึ่ง skill ของมิเชล soul blast ขึ้นมือ โคโคโรโจมตี skill ไม่โจมตี superior call skill ของโคโคโรไล่เพื่อนอีกคนหนึ่ง หมื่นบวกหมื่น
Perfect guard
twin drive first second draw trigger พลังให้โคโคโรฝั่งนี้โจหนึ่งใบ
ยังจะดอย
พลัง30,000
ไม่ป้องกัน
soul blast เอาขึ้นมือ28,000โจมตีใส่ vanguard
ไม่ป้องกัน
soul blast เอาขึ้นมือ
เฮ้ยจบแล้วไอ้เหี้ย โอเคครับก็จบไปแล้วครับกับคลิป Battle Vanguard สำหรับ Ragnarok กับ Hello Happy World ที่เป็นฝ่าย Bangdream ที่ชนะไปนั่นเอง
ครับ
ครับ โหดมากฟอร์ดวันฟอร์ดวันนะ
วัน
โหดมาก โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็ขอเป็นสถานที่ครับ ร้าน Yellow Card Game ครับ แล้วก็ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ แล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนานเพราะว่าไฟล์คลิปหาย
ครับผมแล้วก็ขอโทษที่ไม่มีเสียงรบกวนนะครับโอ้โหเป็นสิ่งที่ดีมากตอนนี้ไม่มีคนเลย
ใช่ ใช่ การถ่ายตอนเช้านี่เป็นสิ่งที่ดีมาก ไม่มีคนเลย โอเค
เสียอย่างเดียวตื่นเช้าหน่อย
โอเคครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสวัสดีก็พอแค่นี้ครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย